เข้าใจเกษตร ก้าวทันเทคโนโลยี หัวใจรักบ้านเกิด สวัสดีครับ ผมพลรักบ้านเกิด คลิปเกษตรกรต้นแบบรักบ้านเกิดวันนี้จะพาไปรู้จักกับคนคนหนึ่ง เขาจบปริญญาโทและทำงานมาเกือบทุกตำแหน่ง ตั้งแต่พนักงาน ผู้จัดการโรงงาน ไปจนถึงผู้บริหาร และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจลาออกจากทุกตำแหน่งเพื่อมาทำนา ด้วยความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการ มีความรู้ด้านการตลาด และการวางแผนทุกอย่างอย่างเป็นระบบ จึงทำให้คุณปรีดาธพันธ์ประสบความสำเร็จในการทำนาอย่างไม่ยากนัก เราไปทำความรู้จักและเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการการทำนาข้าวให้ประสบความสำเร็จจากคุณปรีดาธพันธ์ที่จังหวัดชัยนาทพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับผมปรีดาธพันธุ์ จันเรืองครับ เป็นชาวนาผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์ข้าวออริจิไลท์และเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทออริจิไลท์ครับ เป็นตั้งแต่วิศวกรนวัตกร ผู้บริหารนักวิจัยต่างๆ ก็เป็นมาทุกตำแหน่งในความรู้ที่เรียนป.โท จุดเปลี่ยนมาก็คือเราอยากเป็นผู้ประกอบการตามที่หลักสูตรที่เราเรียนมาว่ามันแน่จริงไหมเจ๋งจริงไหมสามารถเป็นได้ไหมแต่ก็มามองว่าต้นทุนที่แท้จริงของเราที่มีก็คือบ้านมีที่ดิน เราจะมาเป็นผู้ประกอบการด้านไหนที่เราไม่ต้องลงทุน ก็คือที่บ้านมีที่นาและตอนเรียนก็คือรู้ว่าเทรนด์ต่อไปของผู้บริโภคเน้นทางด้านออร์แกนิก ในเมื่อเรามีที่ดินที่บ้านอยู่แล้ว เราก็เปลี่ยนที่นาที่พ่อแม่ที่พี่สาวเคยทำเป็นนาเคมี เรามาทำนาอินทรีย์ซะ แล้วเราก็เป็นผู้ประกอบการด้านธุรกิจเกษตรอินทรีย์ได้ลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการโรงงานเพื่อจะมาทำนาอินทรีย์ ถ้าในชุมชนนี้คือเราทำนาไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วก็คือ ทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านว่าผมบ้าปัญญาอ่อนมั่งล่ะชาวบ้านไม่ได้มีผลอะไรกับความคิดของเราเพราะเราตั้งใจที่ลาออกจากงานมาทำงานตรงนี้ชาวบ้านเขาไม่รู้กับเราเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับคำพูดของเขา ตอนที่ลาออกมาก็คือคิดแบรนด์อยู่แล้ว คิดรูปแบบแพคเกจจิ้งอยู่แล้วคิดเรื่องการตลาดอยู่แล้วคิดเสร็จก่อนที่จะลงมือทำนาหลักสำคัญเลยคือเรื่องของแนวคิด ในการทำสิ่งที่เราปลูก ถ้าในเชิงธุรกิจคือกลุ่มลูกค้าคุณคือใครก็คือเราต้องหาตลาดมาก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นเราไปขายใครคือเราทำเรื่องของการตลาดก่อนแล้วก็มาผลิตมาปรับปรุงการผลิตทีหลัง การที่จะทำข้าวอินทรีย์ชนิดต่างๆ หรือกระทั่งทำข้าวอินทรีย์ของไรซ์เบอรี่ คนที่มาทำต้องรู้เรื่อง ชนิดข้าวครับว่าข้าวตัวนี้เหมาะสมที่จะทำช่วงฤดูอะไร แล้วเหมาะสมที่จะทำด้วยวิธีแบบไหน อย่างกรณีไรซ์เบอรี่ ข้าวจะมีเม็ดดำก็คือทำช่วงในฤดูของเขาในฤดูนาปี แต่ของผมอะทำสองรอบ รอบแรกคือผมทำช่วงปลายมีนาแล้วก็จะมาเกี่ยว เดือนนี้ ก็คือข้าวไรซ์เบอรี่ก็จะมีเมล็ดดำแล้วก็ทำต่ออีกรอบหนึ่งก็คือจะไปเกี่ยวปลายพฤศจิกา ซึ่งเป็นข้าวนาปี จริงๆผมภูมิใจนะ เพราะว่าผมเป็นชาวนาที่ ผมเอาความรู้มาพัฒนา ผมเป็นชาวนาที่ผมไม่ต้องไปรับเงินเดือนใคร ผมสร้างเงินเดือนให้ตัวเองได้ ผมเป็นชาวนาที่สามารถเปิดบริษัทของตัวเองได้ คือเราเอาความรู้ที่เรามีกลับมาพัฒนาอาชีพพ่อแม่เรากลับมาพัฒนาอาชีพในชุมชน กลับมาพัฒนาอาชีพที่บ้านเกิด ตัวเนี้ย มันกลายเป็นเราอะ สิ่งแรกที่ได้คือความสุข มากกว่าเงินเดือน แล้วพอเรามีความสุขในการทำงาน เงินมันก็ตามมาครับ ตัวนี้ครับคือสำคัญ อันนี้ภูมิใจมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปเกษตรกรต้นแบบจากรักบ้านเกิด คลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืม Subscribe กดติดตามข่าวสารจากรักบ้านเกิด ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ